Hello guys, welcome English class with ครูโรส ปรัศนีนิยมเดชา สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกับครูโรสอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ How are you today? นักเรียนสบายดีกันไหมคะ ถ้านักเรียนสบายดีให้ตอบครูโรสว่า I'm very well หรือว่าตอบว่า I'm good I'm good หรือว่า I'm very well นะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนกันในเรื่องหลักการใช้ like และ likes สองตัวนี้นะคะสองตัวเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ แตกต่างกันตรงไหนนักเรียนเห็นไหมคะ แตกต่างกันตรงที่มีตัวหนึ่งเติม s อีกตัวหนึ่งไม่เติม s นะคะ ตัวที่เติม s เราจะอ่านว่า likes ส่วนตัวที่ไม่เติม s เราจะอ่านว่า like นะคะสองตัวนี้มีความหมายเหมือนกันเลย แปลว่าอะไรลูก แปลว่าชอบนะคะ ซึ่งเราก็เรียนมาแล้วใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้เรามาดูหลักการใช้กันดูซิว่ามันต่างกันอย่างไร เขาบอกว่ามันใช้ต่างกันตรงที่ประธานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าประธานเป็นอย่างไรจะใช้ like และประธานเป็นอะไรถึงใช้ likes เรามาดูประธานกลุ่มแรกกันเลยค่ะ ประธานกลุ่มแรกประกอบด้วย 4 คน 4 ประเภท 4 ชนิดนะคะ ประธานกลุ่มแรกประกอบไปด้วย I ที่แปลว่าฉัน you ที่แปลว่าคุณ we ที่แปลว่าพวกเราและมี I อยู่ด้วย และ they ที่แปลว่าพวกเขา ประธาน 4 ตัวนี้นะคะ เราต้องใช้ like L I K E like ทำไมถึงใช้ like คะ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ ถ้าประธานเป็น I you we they ต้องใช้ like นะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคที่ 1 ค่ะ ครูโรสบอกว่า I like flowers I like flowers นะคะ like เราจะไม่เติม s นะคะ ประโยคที่ 2 ค่ะ You like ice cream You like ice cream คุณเนี่ยชอบไอศครีม ประโยคที่ 3 We like chocolate We like chocolate พวกเราชอบกินช็อกโกแลต และประโยคสุดท้าย They like durians They like durians พวกเราเนี่ย พวกเขาเนี่ยชอบกินทุเรียนหรือว่าชอบกินทุเรียนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นประธานกลุ่มที่ 2 ค่ะ ประธานกลุ่มที่ 2 จะประกอบไปด้วย 3 อย่าง 3 คนนะคะ ก็คือ he h e he แปลว่าเขาผู้ชาย อย่างเช่น เจมส์ ปีเตอร์ ประยุทธ์ สมชาย เหล่านี้นะคะก็คือ he แปลว่าเขาผู้ชาย ประธานตัวที่ 2 ค่ะ S H E she she แปลว่าเขาผู้หญิง อย่างเช่น ซาร่า เจนนี่ พิตตี้ ลิลลี่ เหล่านี้นะคะก็จะเป็น she หมดเลย และคำสุดท้ายค่ะ it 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 แปลว่ามัน ซึ่งจะแทนที่เป็นสัตว์สิ่งของหรือสถานที่นะคะ ที่ไม่ใช่คนเราจะใช้ it หมดเลย อย่างเช่น cat dog นะคะ เหล่านี้เราจะใช้ it ค่ะ ซึ่งประธาน 3 ตัวนี้นะคะ ประธาน 3 ตัวนี้เราจะใช้ likes like ที่เติม s ค่ะ likes likes ที่เติม s เรามาดูประโยคตัวอย่างกันเลยนะคะครูรถยกตัวอย่างมาให้นักเรียนเยอะมากเลยค่ะ ประโยคที่ 1 She likes ice cream หล่อนคนนี้ชอบทานไอศครีมนะ Sarah likes strawberry Sarah ชอบสตรอเบอรี่ He likes carrot ผู้ชายคนนี้ชอบกินแครอทนะ James likes milk เจมส์ชอบกินอ๋อไม่ใช่ค่ะ เจมส์ชอบดื่มนมนะคะ เจมส์เป็นผู้ชายชอบดื่มนม ประโยคต่อไปค่ะ It like bones มันชอบกระดูกนะคะ อะไรเอ่ยชอบกินกระดูกนะ ต่อไปค่ะ Dogs likes bone หมาเนี่ยชอบกินกระดูกนะคะ ตัวอย่างประโยคเหล่านี้เราจะใช้ likes ที่เติม s ค่ะนะคะวันนี้เราเรียนหลักการเติม s นะคะในคำว่า like และคำว่า likes นะคะ นักเรียนพอที่จะเข้าใจหรือยังคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งก่อนจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ถ้าประธานเป็น I you we they ให้เราเติมอะไรลูก เติม like เติม like L I K E แต่ถ้าประธานเป็น he she it he she it ให้เราเติม likes L I K E S likes L I K E S อย่าลืมนะคะอีกครั้งค่ะ ถ้าประธานเป็น I you we they เราจะเติม like ถ้าประธานเป็น he she it เราจะเติม likes โอเคค่ะ เก่งมากเลย เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ พร้อมหรือยังคะโอเคค่ะ ไปทำแบบฝึกหัดกันเลย เรามาดูใบงานที่ 1 กันเลยค่ะคำชี้แจง ให้นักเรียนเติมคำว่า like หรือ likes ลงในประโยคให้ถูกต้อง โดยประโยคที่ 1 ครูโรสให้ตัวอย่างมาแล้วนะคะ เขาบอกว่า I pizza and hamburger นักเรียนคิดว่าต้องเติมอะไรคะ เติม like หรือว่า likes คะถูกต้องค่ะ เราต้องเติม like L I K E นะคะ เพราะประธานเป็น I ค่ะ ที่เหลืออีก 14 ข้อให้นักเรียนทำเองลงในสมุดนะคะ เขียนให้สวยงาม ขึ้นต้นประโยคด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูใบงานต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นใบงานที่ 2 นะคะ ใบงานที่ 2 มี 2 ตอนค่ะ ตอนที่ 1 ครูโรสบอกว่าให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่า like หรือ likes ในประโยคให้ถูกต้องนะคะ โดยครูโรสจะให้ทั้ง like และ likes มาในประโยคเลยค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างข้อที่ 1 I like slash likes my new car นักเรียนคิดว่าถ้าเป็น I ต้องขีดเส้นใต้ตรงไหนคะถูกต้องค่ะ ต้องขีดเส้นใต้ตรงคำว่า L I K E like นะคะ อีก 4 ข้อให้นักเรียนทำลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเรามาดูตอนที่ 2 กันค่ะ ตอนที่ 2 คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนประโยค โดยใช้ like หรือ likes ให้สมบูรณ์นะคะ โดยครูโรสจะให้แค่ประธานและกรรมมานะคะ ให้อย่างเช่นข้อที่ 1 นะคะ ครูโรสให้คำว่า I slash noodle นะคะ I แปลว่าฉัน noodle แปลว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ นักเรียนคิดว่าเราจะเติมอะไรคะ เติม like หรือว่า likes คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก โอเคค่ะ เราต้องเติม like นะคะ โดยเราจะมาเขียนใหม่ในประโยคว่า I like noodle I like noodle นะคะ เก่งมากเลยนะคะ ใครที่เข้าใจแล้วนะคะ ก็ไปทำข้อที่ 2 3 4 5 ด้วยตัวเองให้ถูกต้องนะคะ หรืออาจจะ search หาคำศัพท์ที่เราไม่รู้ในไหนได้คะ ใน Google ก็ได้นะคะ ตั้งใจทำให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนกันในเรื่องหลักการเติม like และ likes กันเรียบร้อยแล้วนะคะ และครูโรสก็ให้ใบงานนักเรียนไป 2 ใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำให้ถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนดูแลตัวเอง ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ Take care yourself นะคะเด็กๆ Goodbye
ตั้งใจทำงานกันนะ เด็ก ๆ